นางลมหัว
อ๋อมีมีอันนึงอ๋อมีซีมีซีดัง
แต่ว่าเนี้ยยังไม่ได้ยังไม่ได้เทสเลยนะแต่ว่าอาจารย์อนนท์ท่านมาไลฟ์สด
อ่า
บอกว่าตัวเนี้ยช่วยเรื่องเบาหวานได้ดีมาก
อ่าโอ้โหเต็มเลย
เพราะฉะนั้น ผมก็จะไม่ไม่ต้องทำไอ้ตัวนี้ไงเพราะผมทำแล้วไม่ได้เยอะไง
เบาหวานมันก็กระดุมบราซิลเมื่อกี้ที่พี่บอกใช่ไหมครับ
แต่ปริมาณเราทำได้น้อยครับ
อ๋อก็มีอีกตัวขึ้นมาตัวนึง
เพราะฉะนั้นเราเราจะไปรองรับคนที่จะมาคอนแทคเราว่าทำให้หน่อยไม่ได้ไง
อืม
เพราะฉะนั้นผมเลยไอ้ตัวนู้นผมก็ยังมีนะ
อ่า
เนื่องจากว่าตัวนี้กระตุ้นเกล็ดเลือดได้ดีมากเวลาเราไม่สบายครับ
อืม อืม
กระตุ้นเกล็ดเลือดโอเคเราก็ต้องใช้ทันท่วงที นะส่วนตัวนี้นางลมหัวเนี่ย
นางลมหัว
หัวมันจะเป็นหัวอย่างนี้ก่อนครับแล้วพี่เอาเนี่ยไปแช่น้ำอ่ะแล้วก็ทิ้งไว้อ่ะมันจะเป็นดอกขึ้นมาอีกทีนึง
อ่า อ๋อเหรอ
จากตัวเนี้ย แล้วหัวประมาณเนี้ยนะ
อ่า
มีอยู่ข้างในเดี๋ยวไปดูกัน
อ่าอ่า
ผมฝังไว้แล้ว
อ่า
เพราะตัวนี้เอ่อ เดือนหน้าถ้าได้ผมก็เอามาขุดขึ้นมาแล้วก็เอามาบดแล้วก็ อาจารย์ที่ทำเกี่ยวกับอาหารเสริมอ่ะท่านจะมาเอาเพื่อไปให้นักวิจัยตรวจ
ไปเป็นส่วนเป็นส่วนผสม
ตรวจเสร็จแล้วเขาก็ โอเคอะไรผ่านก็คือเราก็ผลิตให้เขาไป
อืม
แต่ตัวนี้ก็อย่างว่าถ้าเห็ดทางยามันไม่ค่อยมีใครสนใจ
อืม
แต่ว่ามันค่อนข้างจะโอเค
ช่วยอะไรอีกอ่ะช่วย
อย่าง อย่างความดันเนี่ยความดันเนี่ยก็คือนางลม
ความดัน อ๋อ
ตระกูลนางลมมันจะมีสารโลวาสติกเอ่อ โลวาสเตติน ใครเป็นความดันต้องกินไอ้นี่ครับสารตัวนี้แหละซึ่งมันสารตัวเดียวกัน
ดันสูงด้วยผมเนี่ย
ก็คือมันช่วยลดความดันคือสารโลวาสเตติน ซึ่งมันมีในเห็ดนางรม นะฮะ
ใช่ดันสูงจริง
ค่อยๆศึกษาไปครับเรื่องเอนไซม์
สองร้อยอ่ะจริงสองร้อย
เนาะ
อายุเยอะแล้ว
ที่ก่อนที่ผมจะมาทำผมก็ต้องใช้การหมักคือใช้น้ำ เอาจุลินทรีย์มาหมักใช่ไหมเราเชื้อเหมือนป้าเชงครับแต่เราใช้เชื้อบริสุทธิ์ เนาะ ประมาณสักสองถึงสามเดือนจนมันเป็นกรดเปรี้ยวประมาณ สองจุดแปด สองจุดแปด เนี่ยเชื้อโรคมันอยู่ไม่ได้แล้ว แล้วเราก็เอามาแปรรูปต่อ นะเพื่อย่อยสารตัวเป็นยาในเห็ด นะการสกัดก็มีอะไรต้ม ต้มแอลกอฮอล์กันเลยหมดทุกอย่างใช่ไหมครับ แต่ถ้า เอนไซม์จุลินทรีย์เนี่ยคือมันย่อยย่อยให้มันเล็กที่สุดเพื่อร่างกายเวลาเราทานเข้าไปมันดูดซึมไปใช้ได้เลย ก็มีนางลมหัวนี่ ยังยังไม่ได้กินไม่ได้ไม่ได้รออะไรเลยเพราะว่าก่อนหน้านี้
อืม
ผมได้เชื้อมาเป็นปีแล้วล่ะ หมอบุญโชคอ่ะ เขาดูผมผมไปเจอที่ไปออกบูธที่สกลนคร ท่านให้ผมไว้แล้วก็ไปเจออีกทีที่ งานวันเกิดอาจารย์ท่านดูผมบอกผมทำไมไม่ทำ
อืม
ผมไม่อยากทำเพราะผมไม่อยากมาตีกับตัวนี้เพราะว่าเราเริ่มทำเราอยากจะให้ตัวนี้มันเกิด
อืม
แต่ทีเนี้ย มีอาจารย์ท่านก็อยากได้ตัวที่มันเบาหวานก็เลยต้องหันกลับมาทำตัวนี้เพราะตัวนี้ผมทำให้ไม่ได้ ทำได้ก็นิดเดียวแล้วก็พอกินบ้างขายบ้างนิดหน่อย